ท่านประธานที่เคารพ กระผมชลน่าน ศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภาขออนุญาตใช้สิทธิ์ ผู้เสนอยติในนามพรรคเพื่อไทย สรุป ยติ ที่เสนอเป็นร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ พรรคเพื่อไทยเองนะครับยืนยันเจตนารมณ์ในการเสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ในมาตรา แปดสิบสาม มาตรา แปดสิบหก และมาตรา เก้าสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นหลักการที่เราเสนอมาเนี่ยเรายึดมั่นในตรงนั้นนะครับเพื่อให้กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการเลือกตั้งสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมันสอดคล้องสอดรับกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ เป็นเบื้องต้นนั่นคือหลักการที่หนึ่งนะครับ หลักการที่สองครับ ในบทบัญญัติที่มีบัญญัติไว้ในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับบทบัญญัติใดที่ มีความขัดแย้ง หรือขัดกับบทบัญญัติที่ไม่สอดรับกับที่เราการแก้ไขเพิ่มเติมแต่มีติ่งอยู่เนี่ยเราก็ใช้ ร่างพระราชพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งยกเลิกออกไปเช่น การนำเอา จำนวน คะแนนจากเขตเลือกตั้งกรณีมีการเลือกตั้งใหม่ก่อนประกาศผลเลือกตั้งหรือ หลังประกาศผลเลือกตั้งหนึ่งปีเนี่ยนะครับมาคำนวณเป็นสสบัญชีรายชื่อ ตรงนั้นก็ยกเลิกไป อันนี้เป็นหลักการอันที่สองนะครับ หลักการอันที่สามท่านประธานครับ สิ่งที่พรรคเพื่อไทยเองและสมาชิกพรรคเพื่อไทยได้อภิปรายสนับสนุนร่างในวันนี้เนี่ย โดยรวมนะครับ ใกล้เคียงสอดคล้องกับหลักการของ ร่างประกอบร่างพระราชประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งที่เสนอมาทั้งสี่ฉบับครับ มีข้อแตกต่างอยู่เพียงสองประการเท่านั้นเอง ประการที่หนึ่งครับที่มีความชัดเจนในร่างของพรรคเพื่อไทยคือการแบ่งเขตเลือกตั้งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบเขตเลือกตั้ง ที่เราเน้นย้ำว่าให้มีอาณาเขตติดต่อกัน มีจำนวนประชากรใกล้เคียงกัน และกำหนดความต่างของฐานประชากรในเขตเลือกตั้งเนี่ยไม่ให้เกินร้อยละสิบ อันนี้เป็นความชัดเจนนะครับ เรื่องที่สองครับ เรื่องการให้หมายเลขกับผู้สมัครรับเลือกตั้ง ในระบบบัญชีรายชื่อและระบบเขต เราเขียนเสนอร่างตรงนี้ให้เป็นหมายเลขเดียวกันโดยใช้ กลไกหรือบทบัญญัติของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเป็นตัวกำหนดนะครับ ซึ่งก็มีข้อถกเถียงกันเหมือนที่ท่านประธานได้อนุญาตให้ทางกฤษฎีกาได้กรุณาชี้แจงตอบคำถามของท่านดิเรกฤทธิ์ขออนุญาตเอ่ยนามท่านที่ตั้งข้อสังเกตนะครับว่ามันจะชอบหรือขัดกับรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งมาตราเก้าสิบหรือไม่ เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนั้นเนี่ยนะครับ เราไม่ได้แก้ในชั้นที่เรายกร่างเนื่องจากสภาแห่งนี้ไม่รับหลักการมันก็เลยตกไป เขาเขียนไว้รองรับการเลือกตั้งบัตรใบเดียว เมื่อสมาชิกเมื่อพรรคการเมืองใดส่งผู้สมัครระดับเขตเลือกตั้งแล้วนะครับจึงมีมีสิทธิ์ส่งสมัคร บัญชีรายชื่อหรือระบบพรรคการเมืองได้ ตรงนี้ก็เป็นประเด็นถกเถียงกันนะครับท่านประธานครับก็ด้วยความเคารพท่านประธานครับ กรณีนี้เนี่ยถ้าร่างของพรรคเพื่อไทยเองได้รับเห็นความเห็นชอบรับหลักการไป จริงอยู่ครับเราเขียนไม่เป็นการเฉพาะเลยว่า ให้ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งระบบเขตก่อนโดยไม่ดังไม่ออกหมายเลข หลังจากนั้นก็ให้ส่งบัญชีรายชื่อในวันที่สอง นะครับ แล้วไปจับหมายเลขแล้วก็ใช้หมายเลขนั้น เป็นหมายเลขของผู้สมัครระบบเขตไปด้วย ให้เป็นการทั่วไปทั้งประเทศนะครับแล้วเขียน สั้นๆง่ายๆอย่างนี้แต่มีรายละเอียดเยอะครับผมจะไม่ลงรายละเอียดเพราะเป็นการสรุปแล้ว ตรงนั้นเองถ้าจะมีข้อถกเถียงเชิงลึกนะครับเราก็ยินดีครับที่จะไปปรับ ให้มันสอดรับกับบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าท่านรับไปเนี่ยถ้าเห็นการเขียนของเพื่อไทยเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงจะขัดเนี่ยนะครับ เราก็ปรับได้ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับอาจจะเสนอว่า ให้พรรคการเมืองส่งผู้สมัครระบบเขตเลือกตั้ง ก่อนนะครับ ให้แล้ว แล้วจึงจะมีสิทธิ์ส่งบัญชีรายชื่อเนี่ยนะครับ ก็ส่ง ผู้สมัครระบบเขตก่อนโดยวันแรกนะครับบทบัญญัติของรัฐกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญสามารถเขียนได้เลยครับว่าให้ทุกพรรคการเมืองที่ประสงค์จะส่งระบบระบบเขตแล้วมีบัญชีระบบบัญชีรายชื่อนั้น ให้ส่งเขตอย่างน้อยหนึ่งเขต อย่างน้อยหนึ่งเขตนะครับ ทั่วประเทศจะส่งตรงไหนก็ได้ ในเวลากำหนดครับ เช่นมาก่อนแปดโมงครึ่งถือว่าทุกคนมาพร้อมกันก็ไปจับฉลาก ในระบบเขตเลือกตั้งนั้น ถ้าใครได้หมายเลขใดครับก็ถือเป็นหมายเลขที่เราจะเขียนโยงไปว่าให้บัญชีระบบบัญชีรายชื่อนะใช้หมายเลขนั้นไปด้วยเขตต่อไปก็ใช้หมายเลขนั้นอันนี้ก็สอดรับกับบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบได้เช่นเดียวกันทำได้ทั้งสองแนวครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่เพื่อนสมาชิกเป็นห่วงนะครับว่าเราจะทำไม่ได้เนี่ยเรื่องของบัตรใบเดียวเนี่ยมันสามารถบัญญัติในบทบัญญัติของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งได้อันนี้คือข้อต่างครับท่านประธานครับท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่พรรคเพื่อไทยเองเสนอนะครับ มีบทเฉพาะกาลซึ่งเพื่อนสมาชิกอภิปรายไปแล้วเนี่ย บทเฉพาะกาลให้ใช้การเลือกตั้งนี้ในการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะครับ ยังไม่มีผลต่อการเลือกตั้งในยุคนี้ในช่วงนี้อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่นำเรียนท่านประธานด้วยความเคารพนะครับว่า สิ่งที่เราได้เสนอนั้นน่าจะเป็นประโยชน์กับระบบการเมืองระบบเลือกตั้งของประเทศไทยเรา ท่านประธานครับ จากการอภิปรายของสมาชิกทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลท่านสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วไม่ได้มีข้อคัดค้านเลยที่จะรับหลักการ ท่านยังมีความปรารถนาดีได้ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับในมุมต่างๆซึ่งเรื่องนี้ถ้า ถ้ามีการรับหลักการแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่ากรรมาธิการเองเนี่ยสามารถนำไปปรับปรุงไปแก้ไขเพิ่มเติมให้มันมีความเหมาะสมสม สมเหตุสมผลนะครับที่จะนำไปใช้ สำหรับการเลือกตั้งได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของการรับหลักการน่าจะเป็นสิ่งที่สภาแห่งนี้ได้ให้ความเห็นชอบนะครับในเบื้องต้นนี้ ก็กราบขอบพระคุณท่านประธานผ่านไปยัง ท่านสมาชิกที่เคารพทุกท่านนะครับ ว่า ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสนะครับน่าจะผ่านความเห็นชอบจากสภาแห่งนี้และนำเข้าสู่กรรมาธิการไปปรับปรุงแก้ไขได้โดยเฉพาะร่างของฝ่ายค้านนะครับ มีท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้ตั้งข้อสังเกตว่าวิธีการเขียนหลักการเนี่ยเขียนค่อนข้างกว้างมาก นะครับหลักการแก้ไขเพิ่มเติม พระราชพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปีสองห้าหกศูนย์ ยอมรับครับเราจำเป็นต้องเขียนอย่างนั้นจริงๆเพื่ออะไรครับ เพื่อให้สภาแห่งนี้ได้รับหลักการเราไป ถ้าเราเขียนหลักการเหมือนกับกฤษฎีกากำหนดนะครับฝ่ายนิติวิธีของรัฐสภาเรากำหนดแล้วเนี่ยเรามีปัญหาอาจจะถูกตีตกได้ เพราะว่าหลักการเราเขียนกว้างนะสาระบัญญัติบทบัญญัติที่เราเขียนไปเนี่ยสามารถไปปรับแก้ให้สอดรับกับร่างหลักได้หรือสิ่งที่กรรมาธิการต้องการได้ ขอบคุณท่านประธานครับไปยังเพื่อนสมาชิกที่เคารพทุกท่านด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
ที่จะรับหลักการขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ